สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อพินายุคต้นนะครับ EP ที่ 201 นะครับ เป็นดาวหยดน้ำนะ ดาวหยดน้ำเป็นยุคต้นนะครับ ดูเนื้อมวลสารก็อาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมชอบเนื้อมวลสารนะครับ ความเก่าความถึงอายุของเขานะครับ มันมีมนต์สะกดมีความน่าหลงใหลมากเลยนะครับ ดูโอ้โหสวยจริงๆนะครับ ใครที่ชอบของที่เดิมๆเป็นยุคต้นนะครับ เนื้ออาถรรพ์อย่างเงี้ย ก็แนะนำเลยนะครับพุทธคุณก็จะเด่นไปทางเรื่องของมหาเสน่ห์นะครับ การค้าการขายหน้าที่การงานนะครับ ก็ใครที่กำลังขาดตรงนี้อยู่ก็แนะนำเลยว่าดีจริงๆนะครับ ถ้าเรื่องผู้หญิงก็พุ่งทะยานไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องของการค้าการขายผมมองว่าหลวงพ่อพีนะไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับในเรื่องของหนุนดวงชะตาเรียกการค้าการขายลูกค้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะ ผมมองว่าดาวเนี่ยตอบโจทย์มากที่สุดละ แล้วก็แต่มุมมองก็เล่นเนี่ย เล่นด้วยความชอบแล้วก็หมั่นทำบุญให้หลวงพ่อพีนะและเครื่องรางนะครับถ้ารู้สึกว่าถูกใจนะค่อยเช่านะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนคิดมากนะครับ <laughs> คิดมากนะครับ เพราะส่วนหาความรู้หรือว่าหาสิ่งที่มันตรงใจ หรือว่าหาสิ่งที่มันดีที่สุดให้เป็นหน้าที่ของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะรังสรรค์เขาเรียกว่าอะไร หาเครื่องรางของหลวงพ่อมาให้ใช้นะครับมาแบ่งปัน ก็ใครดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจกับดาวดวงนี้นะครับ ใครดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหมันใช่แน่นอนเลย แล้วมันถูกใจดูแล้วต้องตาต้องใจ ก็มาร่วมประมูลร่วมสนุกกันได้นะครับ วันนี้ก็แน่นอนก็จะลงราคาให้ไม่แพงหรอกนะครับ ก็เอามาแบ่งปันนะครับ เอามาแบ่งปันให้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ